เอาสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับผมมาสรุปหลังหวยลาวพัฒนาออกเด้อพี่น้องเด้อ หวยลาวพัฒนาก็ออกแล้วแล้วเด้อพี่น้องเด้อ วันจันทร์ที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนี่ ออกแล้วพี่น้องลาวพัฒนา ส่วนเลขเจ็ดตัวนี่ที่เป็น ศูนย์เก้า แปด ห้าเก้าหก ส่วนสามตัวบนก็คือ ห้าเก้าหก สองตัวล่าง สองตัวล่างก็คือแปดหาได้พี่น้องเด้อ สองตัวล่างก็คือแปดหา สองตัวล่างก็คือแปดห้า ก็มาเบิง อาจารย์ได้เข่าสำนักได้เข่าสิบเอ็ดสำนักพี่น้อง เอามาเบิง ของเซียนกรุงเทพนี่ บ่เข่าพี่น้อง เลขวิ่งบนบ่เข่า เลขวิ่งล่างนี่ เข่าที่แปดเก้าขึ้นบน เข่าที่แปดเก้าขึ้นบน จับคู่บ่เข่าพี่น้อง เลขบนมันออก เก้าหกเลขล่างออกแปดห้าบ่เข่า เข่าแต่เลขวิ่งแปด ของเซียนกรุงเทพ ของเซียนปาตัน เจ็ดวิ่งเจ็ดกับสองบ่เข่าพี่น้องจับคู่กับบ่เข่า เซียนปาตันกับบ่เข่าเด้อพี่น้องเด้อเซียนปาตันบ่ไม่เข้า งวดนี้หลุด ของปูห้าเจ็ดแปด เลขวิ่งเข่าที่แปดพี่น้อง เลขวิ่ง เลขวิ่งเข่าแปดล่าง ส่วนจับคู่ของปูบ่เข่า เลขวิ่งนี่เข่าที่แปด ของปูก็มีแต่แปดศูนย์แปดเก้าแปดสาม หลักเก้าก็มีแต่เก้า แปดกับเก้าเจ็ดนี่เนาะพี่น้อง ปูห้าเจ็ดแปดไม่เข้า เลขมีที่มา ล่างให้วิ่งหา ส่วนจับคู่นี่ ส่วนจับคู่นี่เข้าตัวกลับพี่น้องเข้าตัวกลับ เข้าตัวกลับ เลขมีที่มานี่เข้าตัวกลับเด้อพี่น้องเข้าล่างตัวกลับ เข้าล่างตัวกลับ ก็ถือว่าเข้าเพราะว่าเพิ่นให้มาเพิ่นก็ให้กลับตัวนำ ส่วนบนนี่บ่เข้าพี่น้องบนบนไม่เข้า ล่างเข้าตัวกลับเลขมีที่มา ต่อมาของแอดนี่เข้าตัวกลับพี่น้อง เข้าตัวกลับเลขออกเก้าหกอันนี้เป็นหกเก้าเข้าตัวกลับก็ถือว่าเข้า เพราะว่าแอดก็บอกให้กลับทุกงวดเนาะพี่น้อง ส่วนเลขวิ่งกับเข้าที่หกเน้นที่หก เน้นหกกับเข้าหกเก้าหกพี่น้อง เข้าพี่น้อง เข้าตัวกลับ ข้างล่างนี่เบอร์โทรเด้อพี่น้อง มาเน้นหกหานี่พี่น้องมาเน้นหกหาบ้างเนี่ย ขั้นเอาเก่ามาใส่นี่ ก็สิเข้าอยู่เนาะพี่น้องเข้าฮอดสามตัวพอละคันเอาเก้ามาใส่ เรียกของแล้วเว้าตรงใดก็คือ ของปูขุนนี่เข้าตรงๆเด้อพี่น้องปูขุนนี่เข้าตรงๆเลขวิ่งบ่เข้า เลขวิ่งบ่เข้า ปูจับคู่ปูมาเน้นให้สามสี่ บ่เข้ามาเข้าตัวร่องแปดห้าเข้าแปดห้าตรงๆปูขุนเข้าแปดห้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อนี่ เข้าแปดห้าตรงๆ ปูศูนย์เจ็ดงวดนี้หลุดพี่น้อง เข้ามาสองงวดงวดนี้หลุด ไปบ่หอดฟังหอดฝา เมื่อแห้งก่อน เบิ่งเนี่ย แปดสี่สั่นเลขออกแปดห้าเลยแปดสี่ เลขออกเก้าหกกับเก้าเก้าสี่พี่น้อง แปดสี่เก้าสี่ ไปบ่หอดฟังเมื่อแห้งก่อน ของปูศูนย์เจ็ดเข้ามาสองงวดงวดที่สามหลุดซ้ำ ของพ่อแต้มเข้าตรงๆพี่น้อง ของพ่อแต้มเข้าตรงๆเก้าหกตรงๆพ่อแต้มเก้าหกตรงๆเลขวิ่งกับเข้าตัวเน้นพร้อมเข้าที่เก้าตัวเน้นพร้อม เลขเลขวิ่ง เลขวิ่ง วิ่งลูดนี่ เข้าเก้าบนจับคู่ เข้าตรงๆ ของพ่อแต้ม ของปูโคราชหลุดพี่น้องหลุดมัด เลขวิ่งกระหลุดจับคู่กระหลุดปูโคราช ปูโคราชกับเขา งวดที่แล้วกับเขาเจ็ดสองตรงๆงวดนี้หลุดพี่น้อง ธรรมดาเลขไม่เขาไม่หลุด ทุกอาจารย์ทุกสำนักก็ต้องมีเขาไม่หลุดพี่น้องเป็นของธรรมดา ที่เขาไปตลอดเขาทุกมือก็บ่ได้ บ่เจ๊งพนันเนาะพี่น้องเนาะ อาจารย์กระแพงเพชรเขาตะเลขวิ่ง จับคู่บ่เขา สี่กับเก้า เข้าตะเลขวิ่งเข้าตะเก้า เข้าตะเลขวิ่งลูด จับคู่บ่เขา เก้าเจ็ดก็มีเก้าแปดก็มีขามเก้าหก ขามหัวไว้เลย เจนครปฐมเขาตะเลขวิ่งพี่น้อง เขาตะเลขวิ่งสี่กับเก้าเข้าที่เก้า เข้าที่เก้าเนาะพี่น้องส่วนจับคู่ก็บ่เข้า อืม ก็มีแต่สี่แปด ก็มีแต่เก้าเจ็ดขามหัวไว้ให้กันอันนี้ก็ได้ หลุดหลุดหลายพี่น้องก็มีเข่าอยู่แน่แต่ของพ่อแต้ม ของพ่อแต้มเข่า ปูศูนย์เจ็ดบ่เข่า ปูขุนเข่าตรงๆ แปดห้าตรงๆ ของพ่อเพชรนี่ก็เข่าตกกลับ เก้าหกหกเก้า เข่าตกกลับก็ถือว่าเข่า เข่าจากอาจารย์แล้วนี่เข่าซี่อาจารย์เข่าซี่สำนัก สำนักที่หาก็คือเลขมีที่มา เข่าล่างตกกลับนี่ ให้ล่างวิ่งห้า ให้ล่างวิ่งลูดหากับเข่าจับคู่เข่าตกกลับ เข่าตกกลับ ปูห้าเจ็ดแปดไม่เข้า เซียนป่าตาลไม่เข้า เซียนกรุงเทพไม่เข้าดิ สิบเอ็ดสำนัก สิบเอ็ดสำนักเข่าอยู่หาสำนัก เนาะพี่น้องเข่าอยู่หาสำนักเอา อาจารย์ได้รุดอาจารย์ได้เข่าก็ตามคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เนาะสำหรับมื้อนี้คืนนี้ ก็ขอให้พี่น้องเฮานอนหลับฝันดี พี่น้องท่านใดโชคหมานก็ดีใจนำ นอนเอาเด็ดๆฝันเอาดีๆเด้อพี่น้องเด้อ รัฐบาลไทยกันต่อพี่น้อง แต่ลาวพัฒนาก็ยังอยู่ยังเหลืออยู่ ลาวพัฒนายังเหลืออยู่วันพุธ เหลือมือวันพุธนี่เป็นงวดสุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์เลยพี่น้อง วันพุธที่แปด เป็นงวดสุดท้าย ของเดือน กุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด ก็คือวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งก็คือพุ่นละวันศุกร์ ตรงกันกับรัฐบาลไทยพุ่นละพี่น้องลาวพัฒนา เอาสำหรับมื้อนี้คืนนี้ ก็ขอให้นอนหลับฝันดี สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม